ครับเพื่อกระชับเวลานะครับเพื่อกระชับเวลาให้ท่านปลัดด้วยนะครับเพราะท่านมีภารกิจต่อในส่วนของการช่วยเหลือตรงนี้ส่วนหนึ่งภาคเอกชนที่เราร่วมจัดกันในวันนี้มาด้วยนะครับก็คือทางกลุ่มบริษัท
ค่ะ ลำดับต่อไปเป็นยังไงคะ ค่ะ ค่ะ
True Move นะครับ ในโอกาสนี้เรียนเชิญดร.กันทิมากุญชรณอยุธยาผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรและกิจกรรมองค์กรเพื่อสังคมเรียนเชิญครับ
ค่ะกราบเรียนท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านนายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ ท่านนายแพทย์อมรนนทสูตร ท่านนายแพทย์ไพจิตรปวบุตรนะคะและท่านนายแพทย์ภูดิตเตชาติวัฒน์ท่านผู้มีเกียรติ ทุกๆท่านนะคะดิฉันในนามของ กลุ่ม True Corporation รู้สึกเป็นเกียรติและก็มีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสนำนวัตกรรมทางด้านการสื่อสารเทคโนโลยีทางด้านการสื่อสารมาร่วมพัฒนานวัตกรรมทางสังคมนะคะเพื่อส่งเสริม เรื่องของสุขภาวะและการสาธารณสุขในครั้งนี้นะคะซึ่ง โครงการ ยี่สิบสี่ ดี เอช เอส ถือเป็นการขยายผลจากการที่กลุ่ม True ได้มีโอกาสร่วม สนับสนุน สารพีโมเดลในเรื่องของการบันทึกข้อมูล สุขภาวะนะคะในเขตอำเภอสารพีร่วมกับคณะ พยาบาลศาสตร์ มหาลัยเชียงใหม่นะคะโดยท่านอาจารย์วิลาวัณย์เสนารักษ์ซึ่งท่านเป็นผู้ที่มาปรึกษากับทาง True เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะในโอกาสที่ True มีเครือข่ายของ สามจี ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ท่านอาจารย์วิลาวัณย์ได้นำนวัตกรรมของคณะพยาบาลศาสตร์เชียงใหม่ นะคะมาปรึกษากับเราว่าต้องการจะบันทึกข้อมูล สุขภาวะชุมชนเราก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสร่วมในโครงการนำร่องนะคะของสารพีโมเดลโดยที่เราได้นำเอาซิมการ์ดไปให้กับโครงการแล้วก็ได้นำอาสาสมัครซึ่งเป็นนักเรียนในโครงการโรงเรียนของโครงการ True ปลูกปัญญาซึ่งอยู่ในอำเภอสารพีเป็นอาสาสมัครในการไปบันทึกข้อมูลนะคะเช่นเดียวกับในโครงการนี้นะคะที่ True มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาสนับสนุนเป็นการต่อยอดนะคะและหวังว่าจะได้มีโอกาสสนับสนุนในพื้นที่อื่นๆด้วยนะคะโครงโครงการนี้เป็นการ สานต่อความตั้งใจความมุ่งมั่นของ True Corporation ที่จะนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมในการสื่อสารไปช่วยพัฒนาสังคมนะคะเราเริ่มจากการศึกษาที่เรานำเอา สื่อและนวัตกรรมของเราไปให้กับโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะคะขณะนี้มีโรงเรียนที่อยู่ในโครงการ True ปลูกปัญญาทั้งหมด ห้าพันห้าร้อย โรงเรียนนะคะที่ได้รับสื่อต่างๆจากของเราได้รับสารคดี ที่คนทั่วโลกได้ชมเด็กได้ชมครูได้ชมแล้วก็สื่ออื่นๆอีกด้วย การที่ True นำ สามจี เข้ามาช่วยกับ สาธารณสุขเริ่มต้นจากการที่เราได้ไปเยี่ยมโรงเรียนของเรานะคะที่ ที่หนองสมง นะคะที่อำเภอวังน้ำเขียวเราไปเยี่ยมโรงเรียนบังเอิญเราได้ไปเยี่ยม จะพูดว่ารพสตหรือท่านท่านปลัดบอกว่าเป็นอนามัยเพราะเล็กๆเล็กมากนะคะเรามีโอกาสไปเยี่ยมแล้วก็มีชาวบ้านมามากมาย แต่มีเจ้าหน้าที่ซึ่งไม่ใช่แพทย์ที่ไปไป ดูแลคน ชาวบ้านเราก็คิดว่าเอ๊ะความจริงถ้าเราเอาสามเอาเอา Air Card มีกล้องติดโปรแกรม video conference ให้กับโรงพยาบาลในอำเภอ ก็น่าจะทำให้เจ้าหน้าที่ที่อนามัยได้ติดต่อคุณหมอในอำเภอปรึกษาในเรื่องการรักษาพยาบาลได้อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเห็นว่าความจริงมันไม่ได้ยากเลยที่ในเรื่องของนวัตกรรมทางการสื่อสารมาใช้ให้กับอนามัยที่อยู่ในอำเภอซึ่งห่างไกลซึ่งชาวบ้านพูดว่า ไปเยี่ยไปรักษาที่โรงพยาบาลในอำเภอนั้นไม่เสียค่าใช้จ่ายก็จริงแต่การเดินทาง ต้องเสียค่ารถใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าจะเข้าไปในในในอำเภอนะคะนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราคิดว่าเพราะฉะนั้นเราจึงมีโครงการ สามจี เพื่อโรงเรียนและชุมชนเพิ่มขึ้น หลังจากนั้นมาเราได้นำ สิ่ง นวัตกรรมตรงนี้ไปมอบให้กับรพสต ซึ่งอยู่ใกล้กับโรงเรียนในโครงการทรูปลูกปัญญานะคะ สองร้อยกว่าแห่งทั่วประเทศมีโรงรพสตในโรงพยาบาลในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะคะแล้วก็เราได้ร่วมโครงการหลายอย่างกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เอ็ม วียังไม่เปิด หมายถึงว่าก็ เต็มเลยประกาศปิดอะค่ะ
เรามีซิมให้ นักเรียนแพทย์นะคะนักศึกษาแพทย์ที่ออกไปเยี่ยมคนไข้ในหมู่บ้านได้เอา สามจีไปแล้วได้
ปรึกษากับ
มีการปรึกษากับ
ตมนะคะอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อาจารย์แพทย์ที่อยู่ในมหาวิทยาลัยในเมืองด้วย
ที่ ออนประกาศปิด
เรามีเป็น
แล้วก็ เอ็ม วี อ่ะ
ซิมการ์ดให้กับโรงพยาบาล
ประกาศปิดเสร็จปุ๊บก็
ลำปางได้ทดลองใส่ไว้ในรถพยาบาลนะคะ
โหลดพาเลทแล้วเหรอ โหลดพาเลท
ที่จะ นำคนไข้เข้ามาที่โรงพยาบาลจากหลายๆอำเภอ
แล้วค่อยเปิด เอ็ม วี อะคะ
มีซิมติดอยู่กับอันนี้ก็เป็นนวัตกรรมของของแพทย์เช่นเดียวกันนะคะที่ลำปางท่านมีเป็นเอ่อเป็นซิมเป็นเอ่อแอปพลิเคชันที่วัดหัวใจคนไข้อยู่ในรถพยาบาล
ไพจิตรไพจิตร ท่านไพจิตรเริ่มหมด
แล้วซิมของเรานี่ช่วยส่งการเต้นของหัวใจไปที่โรงพยาบาลคุณหมอจะสามารถดูแล
ก็วันนี้นะคะที่ร่วมกิจกรรม
คนไข้ได้ตลอดเวลาอันนี้ก็เป็นความภูมิใจอย่างมากนะคะที่ที่เราได้มีโอกาสได้มาช่วยในเรื่องของสาธารณสุขตรงนี้นะคะ
บริเวณท่านปลัด
สำหรับโครงการ ยี่สิบสี่ District Health System ในคราวนี้ทาง True ก็ ยินดีที่จะมี Air Card นะคะพร้อมซิมที่มีการใช้ Data ได้ไม่อั้นนะคะแล้วก็รวมถึงการสนับสนุนในเรื่องของ Solution จะทำ Solution การจัดการข้อมูลสุขภาพนะคะในแพ็กเกจพิเศษให้กับโครงการซึ่งมีเซิร์ฟเวอร์ในการเก็บข้อมูลด้วยแล้วก็มีแท็บเล็ตนะคะพร้อมกับแพ็กเกจ Data ในการเก็บข้อมูลและที่สำคัญที่ท่านปลัดพูดถึงว่าอาสาสมัครหรืออสม โครงการนี้เช่นเดียวกันนะคะใน ยี่สิบสี่ อำเภอของโครงการนี้มีโรงเรียนทรูปลูกปัญญาอยู่ใน ยี่สิบสี่ อำเภอนี้จำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด โรงเรียนนะคะซึ่งนักเรียนจากโรงเรียน ทรูปลูกปัญญาจะมาเป็นอาสาสมัครในการเก็บข้อมูลใน ยี่สิบสี่ อำเภอนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้า เรามีอยู่ ห้าพัน โรงเรียนทั่วประเทศ นะคะซึ่งเด็กเหล่านี้เป็นคนรุ่นใหม่ เขารู้จักใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆเพราะฉะนั้นจะเป็นลูกมือให้กับทุกท่านได้นะคะในการเก็บข้อมูลต่างๆเหล่านี้แล้วก็เรามีอยู่ทั่วประเทศค่ะนะครับ สุดท้าย True ดิฉันขออนุญาตกล่าวในนามของคุณสุประชัยเจรวนนท์นะคะท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารของเราและกลุ่ม True ว่า True มีความ มุ่งมั่นตั้งใจ นะคะอย่าง แท้จริงนะคะที่พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะร่วมในการนำนวัตกรรมมาช่วยสนับสนุนให้ประชาชนมีความสุขคืนความสุขให้กับประชาชนนะคะอย่างจริงใจแล้วก็อย่างที่เรามีความเชื่อว่าทุกภาคส่วนต้องร่วมกันนะคะทุกสิ่งเป็นจริงได้ เมื่อเรามีกันและกัน หรือในสโลแกนของ True คือว่า Together we can make it true ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านดรกันทิมากุญชรณอยุธยานะคะผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรและกิจกรรมองค์กรเพื่อสังคมบริษัททรูค่ะ
ครับในโอกาสนี้นะครับ ท่านก็จะได้มอบ Air Card ให้กับท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับ
ค่ะขอเรียนเชิญท่านอยู่บนเวทีก่อนนะคะเรียนเชิญท่านปลัดค่ะ
ครับ
รับมอบ Air Card สามจี บวกกับ Package Data สำหรับใช้ในพื้นที่ทุกเครือข่ายนะคะในระบบของ True Move ค่ะและเรียนเชิญ ดรนายแพทย์อมรนนทสุดค่ะศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์ไพจิตรปวบุตรนะคะทั้งสองท่านค่ะอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะขึ้นร่วมรับมอบ
ครับ
Air Card ในครั้งนี้ด้วยนะคะ
เป็นความร่วมมือทั้งภาครัฐและก็เอกชนนะครับที่จะร่วมขับเคลื่อนโครงการดีๆการพัฒนาเครือข่ายบริการสุขภาพในระดับอำเภอต่อไปครับ
ใช่ค่ะ เรียนเชิญทั้งสามท่านนะคะอยู่ต่อบนเวทีอีกสักครู่เดียวนะคะเพื่อที่จะ มอบนะคะเรียกว่าเป็นเงินทุนเพื่อการวิจัยและพัฒนาในส่วนของท้องถิ่นนะคะ